คนนี้น่ารัก
โอ้ add เพื่อนไม่ได้ add เพื่อนไม่ได้มันขึ้นออฟไลน์
คนนี้น่ารักผมบอกเลยคนนี้น่ารัก
เออมีมีดิไหมครับมีดิไหมครับ
ทำไม add เพื่อนไม่ได้
เอาดิสไหมครับไอสัตว์
เออออดิสไหมครับ
มีมีค่ะ
นี่เสียงก็กระเสาแล้วอ่ะ
กูวอร์ม
ทำไม add เพื่อนไม่ได้วะ
ต้องแบกให้ได้
เต้นอยู่แน่เลยเฮีย
top สี่สิบ kill บอกเลย
เอ
อของผู้ใหญ่เฉย
ชื่ออะไรเลยครับ
ชื่อพลอยค่ะ
เล่นตำแหน่งอะไร
พลอยพลอยเล่นได้หมดเลย
เล่นได้หมดเลยใช่ไหมพลอยพลอยดูเอลิสได้ไหม
เขาก็เลยหัวเราะเลย ดูเล่นแล้วครับ
พอดีพี่ไม่เล่นดูเอลิสอ่ะ
เล่นเล่นได้แต่เลน่า
โอเคได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
ได้เลยได้เลย
เสิร์ฟเสิร์ฟครับเสิร์ฟถึงที่ตีเนี้ย
เสิร์ฟถึงที่
อะไรนอนไปมึงอ่ะ
ไป
เอ้ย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 
เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเขาคุมไม่อยู่
อะไรอ่ะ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 
ไม่เล่นกับเพื่อนแล้วอ่ะดู
คนทิ้งพี่ทิ้งน้องอ่ะคนทิ้งพี่ทิ้งน้อง
เอ้ยกด
ดูหน่อยฮัลโหลขอแค่เนี้ย
คนทิ้งพี่ทิ้งน้องอ่ะคนทิ้งพี่ทิ้งน้อง
ต่อต่อเล่นไรต่อเล่นไรพลอยพลอยกดเลยครับดูด้วยเลน่าครับ
ไม่รู้ไว้ไอ้บ็อก เป็นชื่ออะไรดีวะเลนเอ๊ะ
ไอ้ มึงกดเร็วโซว่า
เอ้ยไม่ใช่อีฟไอ้ไฮ
เฮ้ยผมผมนี่ดีกว่า
ไฮไฮ
ฮาว่าพี่
ไม่เองดูเสียงดีแค่ไหนวะ
ตอนนี้เหรอ
เออระดับไหนพี่ พี่ว่าพี่ต้องได้ยินเสียงไอ้ไอ้ไออีฟชัวร์เลย ไม่ต้องพูดเฮียอะไรไม่ต้องพูดเฮียอะไรแบบนี้ไม่น่าได้ยินชัวร์ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
แหม ไอ้ ที่ผมเชื่อใจได้
เฮีย
ไอ้เหี้ยโดนกูอีก
อุ้ยโอ้โห
เอ้ยต้องมึงถอยมาก่อนต้องมึงถอยมาก่อนดิมาฮิวก่อนมา เรียบร้อยเพื่อนกูตายแล้ว แต่ต้องรอ retake พร้อมกัน
โอ้ยโต้เกินไปไอ้เหี้ย
ฟุกไอ้สัตว์ไอ้ฟุก
บอดครับ
เฮ้ยเกินโอ้โห
Spike down A.
ดิ้ง
ดิ้งดิ้งดิ้ง
เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ดิ้งเดือดดิ้งเดือด
โอ้ยดิ้ง
ดิ้ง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 รัวๆครับ
เข้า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 
รอแล้วครับรอแล้วครับ
ดอดีดำดอดีดำดอดีดำ
ให้ผู้หญิงคิวให้ผู้หญิงคิว จังหวะนี้ ให้ผู้หญิงคิว แพลตินัมก็มาเหอะ
ไปไหนวะ
ไปเลยไปเลยผมตามอยู่ผมตามอยู่นี่นี่มิดเปล่ามิดเปล่า
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านมันเอาตังค์มันเอาตังค์
โชว์โชว์อัดเกม
Spike planted.
ขอวันแท็บ
ให้ผู้หญิงคิว นี่นี่อยู่นี่มาเร็วเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับไปไหนวะ แน่ๆอยู่หน้าหน้า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ไอ้ เอาเลยเอาเลย
ครับกูเก่งแล้ว
ถ้าเปเตโต้
เอาปืน
ถ้าเหลือเปเตโต้เมื่อกี้นะ
ไปให้ ชื่ออะไรแล้ววะ
ชื่อพลอย
ดูแลหลัง
นาทียัง
มา มิด
สแกนมิด
สแกนสแกนนี่ หุย
โอ้
ฮิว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 
One enemy remaining.
เก็บปืนเก็บปืน
Flawless.
เกือบตายเหี้ย บอกแล้วอย่ามาดูถูกเฮ้ยเฮ้ยปืน ระวังมันดิ้นนะระวังมันดิ้นนะ
โอ้ยนี่อยู่บนอีก
อ่ะไปไปพี่พี่กล่องโลโลเลยพี่
จ้า
พลอยพลอยฝากพี่ฝากดูกลางหน่อยนะครับ
จ้าจ้า
บอกเลยเข้าแล้วบอกเลย
โอ้เฮีย
โอ้สโล มาโต้
เอ้ย upper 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 สวย
อ๋อ
มีไว้ไม่มี
โอ้โห upper upper เออ upper
สไปดาวสไปดาว
เอาไปไหนอะ
โต้โต้หลบหลบไว้หลบไว้หลบไว้กูขอเล่นก่อน
พีโอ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 
โอพีโอพีโอพีตัวนี้
อะไรนะ
เมื่อกี้ไม่มีใครต้อนรับอ่ะ
เฮ้ยมีมีคนต้อนรับมีพี่ไงน้องมา
มีสแกนสแกนสอง
โตแล้วคุยอย่าทำตัวอย่างนี้ดิ อยู่ด้วยกัน
ไม่ไปแล้วครับ
ไอ้โต้ ครึ่งวงมึงสแกนนอกแมปไอ้สัตว์
ก็ได้แต่ผม
ขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่ได้เพื่อน
โอเคได้ได้ได้
แตก
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิให้อวยพรเพื่อนดิ
เฮ้ยจุจุจุ
ไอโตตายห่า
เห็นปะ
กระจอก
เนี่ยเนี่ยอวยพรอย่างเงี้ยมึงเป็นปะเอ
อย่อย่อนั่งนั่งย่อย่อเนี่ยนี่นี่
โจะโจะโยโย
เฮ้ยมัน save op เพื่อนรอ
โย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 เร็วดิโต้คุย ไป
ไปไปไป
ไปควายธนู
นี่ควายตาย
นี่ไงลูกคุยของพ่อ
พลอยพลอยมาเร็วเร็วพลอย
คุยของพ่อคุยของพ่อ
เอ้ย
เก็บ
โต้โต้น้องรักโต้น้องรัก พี่รักเองว่ะ
มัว
ให้กูพูดได้
เลยเลยเลย
เออเออเออจริง
คือไม่เคยถึงไอ้เหี้ย
อะไรนะอะไรนะ
บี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 
บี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 เรียกบี ขอบนี้หักแทบไม่ทันเลย อุ้ยเชีย
Spike planted.
อ๋อมันวอลแบบนี้ เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
รีไวท์ครับรีไวท์ได้รีไวท์ได้
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
เฮ้ย ล็อกล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยแตกตัวปะ
One enemy
พี่กล่องพี่กล่องหลังผมพี่
remaining.
มิดมิด
พี่กล่อง พี่ชายรอบ
Last player standing.
อุ้ย พลอย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูกลับมาแล้ว
เพื่อนกูกลับมาละแต่พี่หัวเงียบเลย
คือคือบวกบวกแบบไม่มีเวลา reload อ่ะอืมบวกไม่ฝั่งนู้นไม่ฝั่งนู้นไม่มีฝั่งนู้นไม่มี smoke ฝั่งนู้นไม่มี smoke
จ้า
ไหลไหลไหลนิดไหลนิดตี smoke อ่ะแต่เอาสแกนดูดิไปแล้วว้าว
Reloading.
โอ้ยเหี้ยบายหมดเลย
ทุกคนไปไหนกันแต่ทุกคนลืมว่าไซอยู่นี่เฮ้ยพี่กองพี่อย่าไปบวกเขาทำไม
Reloading.
อุ้ยโดนหัวกู
สวยชาย
อันตีเลยพี่กอง
อันตี
งงเลยของนั้นงงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยจบละไม่มีฮิวนะครับ
ไปลอง
นะ
One enemy remaining.
Inside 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 แล้ว
พี่กล่องพี่กล่องผมเห็นแล้ว
ปืนปืนไม่ใช่ปืน
พี่ผมเห็นแล้วพี่ทำอะไร
น้องพลอยน้องพลอยช่วยพี่ด้วย
พลอยไม่รู้จักเลย
อุ้ย
เห็นไหม
ชิบหาย
บอกแล้ว
ก็
บอกแล้วไม่ไม่แก่
เฮ้ยกูไม่ smoke อะไรเหี้ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกวาที่หนูอยากได้
มาแล้วลูก
อะไร
ไอ้ท็อปเลิกโยนดี
Remove.
เชี่ยยิงก่อนยิงก่อนโอ้โห
พี่กองถอยมาก่อน
ออเรนออเรนออเรนตัวหนึ่ง
ใจเย็น
โอเคออเลนต้นหนึ่งออเลน
ออเรนตัวมัง
อันนี้ตัวนึง
พี่กล่องหลักแตกแน่ขวาหักมาเลยหักมาเลยพลอยน้ำพลอยน้ำดูลิส
รอรอ
ก็ยังชอบ
เมโลเมโลเมโล
พลอยน้ำพลอยน้ำดูลิสมาช่วยแล้ว
ไม่โดนเลย
พวกมึงอ่ะ
ดูลิสกู
Enemy remaining.
เออสวยเอาไปให้ได้
ซับซับ
เร็วเลย
ก็ตอนผมยังดูว่าผมมันยังเด็กอยู่เลยอ่ะผมเพิ่งกี่ขวบเอง
มันรู้สึกแย่กว่าเดิมอีก
ทำเฮียอะไรของมันนะ
ไม่เที่ยวเลยท็อปเกิน
กูฮัลโหล
วอดี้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 
แต่ท็อปยังไม่ยิงเฮียอะไรเลย
ชินไงชินไง
วอดี้วอดี้
วอทางไหนวอทำไมพี่แทนเลย
เฮ้ยรับเตอร์เฮ้ยเออสวย
รับเตอร์รับเตอร์โหล
รับเตอร์นี่มันเป็นกลุ่มแล้วกูแตกอีกแล้ว
One enemy remaining.
โอ้ข้างนอกข้างนอกข้างนอกมิดมิดมิด
Reloading.
ไหน
กระสุนหมด
พี่ก้อง
พี่กล่องทำไรพี่กล่อง
แม่งคูโบต้าระเบิดใส่หน้าแตกเลย
เฮ้ยพลอยเอาเอาเอาอะ
กล่องโยนไอ้เหี้ยดูดิ
แล้วมิเชลอยู่ตรงหลังกูเมื่อกี้ไม่วิ่งไปด้วย
ไต่
เออ
โยนเกมอะไรเงี้ย
ไม่
อย่าโยนดิอย่าโยน
เกินอะ
ไม่ต้องพูด
Imposter.
เฮียโอ้มันมันเกิดเหตุสุดวิสัย เอ้ยทับเปอร์เกิน inside ทับ inside ลาเต้ kitchen ตัวครับ เฮ้ยทับเอ้ย kitchen kitchen นะ inside เขาทำไร
เออเมื่อกี้โต้พี่มีพี่มีอะไรอยากจะไม่ไหวจริงลูกทีมมันห่วยแตกมันต้องโดนด่า
จริงอันนี้จริงเลย
โอ้พี่ก็พูดเกินไปผมตั้งใจเล่นสุดแล้วอ่ะ
เว้ยไอ้ไฮมึงมีเรื่องกูอีกกูด่ามึงหลังไอ้สัตว์ไอ้น้องเวน
ทุกคนสู้ๆผมหลุดไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้แฟดแฟดนะแฟดนะแฟดนะ
โอเคโอเค
ไม่อยู่กูเป็นล้านอะ
ไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ย
จริงพูดจริงไอ้เหี้ยมันอยู่กับกูเป็นล้าน
แปด
ใส่ใส่พลอยอีกแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
โอเคโอเค
พูดเยอะพูดเยอะเพราะว่า
เถือพี่ดูตัวดิ
โอ้โห
Blocking sight. Blocking sight. ใช่ไหมไม่รู้
ดันไปเลยดันไปเลยพลอยดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
ไม่เห็นไหมน่ะรับเตอร์อะ
One enemy remaining.
พลอยดันดีพลอยไอ้ไอ้ชายอยากเกิดปะ
ไม่ไม่ไม่เก็บไว้รอหน้าเดี๋ยวแล้วสรุปกู
รอกูถูกรางวัลกันนะถูกหวยแล้ว
โอ้โหชาติไหนไอ้เหี้ย
ถัดมา
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งพลอยด้านหน้าด้านหน้าตัวหนึ่งเศษวะไม่ได้ใจนะวิ่งอยู่ขวามือครับเย็นโลมั้ง
ซ้ายผมตัวสวยพี่
Spike down mid.
โลมากโลมากโลมาก
โลมาก
เฮ้ยใจเย็น
Player standing.
เป็นดิ้งหัวกู
วอดีวอดีวอวอปิดสักทาง
อะไรวออะไร
สโน โอเมนสโนเออนั่นแหละ
เข้าเข้า kitchen ไปแล้วเข้า kitchen ไปแล้ว
kitchen kitchen
chicken ไหมอะ
มึงอะ ติงติง
ซ้าย
นี่มีหล่อนเนี่ย
ซ้ายอยู่
Enemy remaining.
จะหล่อนเพื่อน
ดูดูไฮดู
กูไม่ดูพลอยกูดูพลอยดีกว่า
โอ้โหเกิน
นี่แฟดคู่เลยเฮีย
หายิงเออ
นี่นี่ไงไงไง
อะไรสเต็ป
ทำไมไฮมันยิงคม
ไม่
อะไรแม่ที
ไม่ตลอดอ่ะไม่ตลอด
โอเคโอเคไม่พูด
ดีกูไม่ล่วงกลางอากาศ
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ให้เราดิเออ
มึงยิงให้มันตายตายไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยขอขอให้มันตายตายดิ
เฮ้ยมันชุบมันชุบ
ว้าวไอ้ท็อปไหนเรียบร้อยตายตายเฮ้ยยิงยิงดิ
ไม่เป็นไร
ทำไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เฮียดิ
คือดีไม่ได้ดอนดีได้เฮีย
เออตื่นมาเข็ดเอวกูบอกเลย
ตามผมมาทุกคน
มึงดู duelist ของจริงนี่ท็อป
ไม่เห็นเรื่องของจริงต้องเปิดได้
ลัตเตอร์
ไปก่อนหนึ่งโอ้โห
One enemy remaining.
สวย
บอลเป็นรูพี่ชาย
มาดิสัตว์มาดิโซลูดโซลูด
โซหลุดสู้สู้
สุดโลสุดโล
ดูผ่านผมดูผ่านมอ
อุ้ยอุ้ยแฟดไอ้สัตว์โต้ไอ้เหี้ย
ยี่โคปักอิน
พ่อมึง
โอ้โห
เขียว
เฮ้ยมึงแฟดดูคนบ้างเดี๋ยวโต้ไอ้สัตว์โดนพลอยเขา
หายเก็บเยี่ยมๆเลย
พ่อมึงเป็นนักแฟดเออ
I was not meant for this climate.
เฮ้ย
Let's go.
นี่นะ
เกินไป
นี่มันอะไรกับซิวสามเนี่ย
เจอกันใหม่วาระหน้านะทุกคน
ไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
สวัสดีครับ ไม่
ไม่ต่อ
ปิดคลิปอ๋อ
ฝีมือแม่งไดมอนด์แม่งยิงเมื่อกี้โอ้โหบอล
ผมเอาฝีมือไปทิ้งที่ไดมอนด์หมดแล้ว
ปกติปกติพวกเรายิงประมาณโกเมื่อกี้นะโอ้โหเหมือนเทเลทับบี้ถือปืนกลอ่ะ คนเอกพลอยมาแล้วตะแม่เลยตายทั้งตัว
เออเออเออแล้วพรุ่งนี้พี่ไม่ทำงานเหรอ
อ้าวทำนมคุยอะไรเล่นเกมดิต่อดิครับ
ไป
ไปดิ
ก็ดีรออะไรอ่ะ
ลาอยู่
ไปดิ